ผมขอสรุปว่าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินั้นมีอยู่ขอให้คิดนะครับคือว่า มนุษย์หรือว่าคนเราเนี่ยถ้าถูกกดขี่เบียดเบียนก็ต้องการที่จะหลุดพ้นใช่หรือไม่ นะนอกจากว่าไม่รู้สึกตัว ไอ้ถ้าอย่างนี้ถ้าหรือว่าเคยชิน ไอ้อย่างนี้ก็ไม่ต้องการที่จะหลุดพ้น ดังเช่นว่า ควายหรือวัวนี่ที่จับมาเลี้ยงถ้ามาจับมาใหม่ๆก็ต้องการหลุดพ้นนะ แต่ทีนี้ว่าอยู่เชื่องไปเชื่องไป ก็ไม่ต้องต้อนเข้าคอกเองเปิดคอกไว้เข้ามามันก็มาเอง นี่ก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้น มนุษย์ถ้าหากว่า ถูกกดขี่เบียดเบียนและรู้สึกว่าถูกกดขี่เบียดเบียนแล้วก็ต้องต่อสู้ นี่เป็นกฎตั้งแต่ครั้งอยู่ระบบทาสถูก นายทาสเขากดขี่หรือว่าระบบศักดินาหรือทาสคนศักดินาถูก